ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel นะครับ ดวงดีๆที่ทุกคนอยากจะรู้นะครับอ่าช่องนี้มีแต่ดวงนะครับก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับ ใครอยากดูดวงกับอาจารย์นะฮะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์มาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ข้างล่างนะครับ หนึ่งห้า จี โอ โอ ดี เจ็ดแปดเก้า นะครับ วันนี้มาในหัวข้อว่า เขายังรักเราอยู่ไหม <laughs> น่าเศร้านะฮะ น่าสงสารเลยทีเดียวนะครับ เออ เขานี่ใครนะครับ ไม่รู้นะฮะ เขานี่ใคร อาจารย์ไม่รู้ แต่ว่าไปนึกกันเอาเอง เขานี่อาจจะเป็นแฟนเก่า หรือเขานี่อาจจะเป็น คนเคยคุย คนเคยมีความปรารถนาดี คนเคยแบบว่ามี something โบบะอะไรกัน ในบาง สิ่งบางอย่างนะครับนะ ยังรักกันอยู่หรือไม่นะครับ วันนี้เปิดไพ่ให้นะครับ สี่กองเช่นเคยครับ กองละสามใบ เตรียมตัวรับคำทำนายได้เลยนะครับ กองที่หนึ่งนะครับ กองที่สองนะครับ กองที่สามนะครับ อ่า เขายังรักเราอยู่หรือไม่นะครับ เขายังรักเราอยู่หรือไม่ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ช่อง DuangDD Channel นะครับ จะได้ไม่พลาดนะ ดวงดีๆของคุณ ดวงทุกวัน ดวงรายเดือน ดวงรายปีนะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับสาระดีๆเกี่ยวกับดวงแล้วก็ฮวงจุ้ยนะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะทำเรื่องของฮวงจุ้ยเผยแพร่ให้ชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันนะครับ อ่ะ กองที่หนึ่งนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็เลือกได้เลยนะครับ สี่กองนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะฮะ โอเค อ่ะ ไปนะครับ กับกองแรกนะครับ กองแรกเขายังรักอยู่หรือไม่นะครับ อ่า ไพ่ใบนี้นะครับ หากเจอคนที่แบบว่าเหมือนเคยจบกันไปแล้วนะครับ เคยความสัมพันธ์เคยผ่านกันไปแล้วนะครับ ความรู้สึกดีๆยังมีอยู่ อ่า ความรู้สึกดีๆยังคงอยู่นะครับ ความรู้สึกดีๆยังมีให้กันและกันอยู่นะครับ เขายังนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ทำอะไรก็มีโอกาส เหมือนคุณตอนเนี้ยเขาก็ยังนึกคุณอยู่เป็นอันดับต้นๆแหละ นะครับ เวลา เอ่อเวลาที่เหมือนเรามีปัญ อ่าเหมือนเขามีปัญหานะครับเหมือนเขา อ่าอยากจะพูดอยากจะคุยนะครับเขาก็ยังนึกถึงคุณ ถามว่าเขายังรักอยู่ไหม นะครับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะอาจารย์มองว่ายังรักอยู่นะครับยังรักอยู่ยังคิดถึงอยู่นะครับนะเป็นไพ่เกี่ยวกับการวนเวียนครับวนเวียนในที่นี้คืออาจจะได้วนเวียนแบบ วนเวียนแบบได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือยังอยู่ใกล้ๆกันยังอยู่ ที่เดียวกันแต่สถานะไม่ชัดเจน นะครับอยู่ใกล้ๆกันอยู่ที่เดียวกันหรือยังไปมาหากันอยู่แต่สถานะยังคลุมเครือ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับยังอาจารย์ยังตีความหมายไว้นะครับตามความหมายของเราก็คือยัง ยัง รักอยู่นะครับอ่าเขายังรักอยู่นะครับนะไม่ว่าเขาจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นคนไหนเขาจะอะไรยังไง something โบบะอะไรยังไงเขายังคิดถึงเราอยู่นะครับไปกันต่อที่กองที่สองนะครับกองที่สอง เขายังรักอยู่ไหมนะครับ ไพ่ก็ขึ้นไพ่ถ้วยอะนะ สิบถ้วย แล้วก็ คิงเหรียญนะครับสิบถ้วยในที่นี้นะครับก็เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะฮะก็อาจจะตีความหมายได้นะครับในในหลายๆด้านเลยนะฮะ ในเรื่องของเอ่อความสุขครอบครัวความสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าให้ตีในที่นี้นะฮะในเรื่องของ ยังรักอยู่ไหมก็มองดูว่าเขายังมีความ รู้สึก ที่ดีนะครับเขายังเก็บความทรงจำยังเก็บความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่นะครับเนาะ และตามด้วย คิงนะครับ ราชาถือเหรียญนะครับนะก็คือเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นไพ่เหรียญนะครับส่วนใหญ่ไพ่เหรียญเน้นไปทางเรื่องเรื่องของการเงินนะครับแต่ถ้าให้ ในลักษณะของ ความรักนะครับก็เป็นเรื่องของ ความรักแบบ มันผ่านพ้นไปแล้ว นะครับ อ่ายังมีความรู้สึกอยู่ นะครับยังมีความหวยหวนหาความรู้สึกเก่าๆที่มันผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เขายังมี การคิดถึงนะครับอยู่เรื่อยๆ นะครับอยู่เรื่อยๆ นะครับยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าถามว่ากับกองที่หนึ่งเนี่ยกองที่สองอาจารย์มองดูว่า เขาคิดถึงกว่านะครับยังคิดถึงมากกว่ากองที่หนึ่งแต่กองที่หนึ่งได้เจอ มีโอกาสได้เจอกันบ่อยแต่กองที่สองมองดูว่าเจอกันได้ยากนะครับนะอาจจะแบบว่าอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละทางตัวใครตัวมันนะครับอ่ะไปต่อนะฮะกับกองที่สามของเรานะครับกองที่สามเขายังคิดถึงอยู่ไหมนะครับได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับหนึ่งไม้เท้าก็คือการเริ่มต้นใหม่หรือสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้มาก็คือการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะครับแล้วก็ได้ The Sun นะครับอ่ะมองว่า เขานะครับ ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงเขาได้พบกับ สิ่งใหม่ๆเขาได้พบกับ สิ่งที่ ดีสำหรับเขานะครับ หรือเขาไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะคิดถึงคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเขาไปคิดถึงเรื่องงานเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องการพัฒนาตัวเองมากกว่า ที่จะคิดถึงคุณนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยนะครับถามว่าเขายังรักอยู่ไหมอาจารย์ตอบฟันธงตรงนี้เลยนะครับว่าไม่นะครับไม่รักแล้วนะเพราะฉะนั้น เราก็อย่าอยู่ ติดกับอดีตนะฮะก็นึกถึงปัจจุบันไว้นะครับ คนไม่รักยังไงก็ไม่รักนะครับคนไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่พูดให้ตายยังไงก็ไม่อยู่พูดให้ตายยังไงก็ไม่รักทำอย่างไรเขาก็ไม่อยู่กับเราเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรหาใหม่ครับ <laughs> นะครับใครเลือกกองที่สามเนี่ยนะครับก็คือหาใหม่นะครับนะอย่าไปคิดถึงเขาเลยครับเพราะว่าเขาไม่คิดถึงเรา นะฮะอ่ะไปต่อนะครับสำหรับกองที่สี่นะครับได้ไพ่ The Love นะครับอ่า The Love คืออะไร The Love คือ ก็คือความรักนะครับการร่วมวุ่นหรือร่วมอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ไพ่แปดไม้เท้านะครับแปดไม้เท้าก็คือความก้าวหน้านะครับหรือการการเดินทางการห่างเหินนะครับก็ได้นะฮะหรือแล้วก็เป็นสิบเหรียญนะครับสิบเหรียญก็จะเป็นเรื่องของ อ่าความมั่นคง นะครับบ้านต่างๆนะครับถามว่าเขาคิดถึงไหมยังคิดถึงนะครับแต่เขาอยู่ที่ไกล นะครับเขาอยู่ที่ไกลนะฮะอ่า อยู่ที่ไกลที่นี้คือคิดถึงทางไกลคิดถึงแบบ ผ่านๆนะครับอาจจะมองดูว่าเขา อาจจะอยู่กับครอบครัวอาจจะอยู่กับ เอ่อบ้านนะอาจจะอยู่กับ สิ่งที่เขาแบบโอเคแล้วนะครับนะแต่ถ้าถามในลักษณะของความคิดคิดถึงความรักนะครับ ยังรักอยู่ไหมก็ก็ยังเป็น ความรักแบบ เอ่อยังไงอ่ะมันมันไม่ถึงเป็นขั้นเกี่ยวกับแฟนแล้วนะครับนะฮะ รักแบบที่ไม่ใช่แฟนนะครับรักแบบเป็นห่วงมากกว่าอ่าก็คืออยู่ห่างกันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเอ่อ อีกฝั่งหนึ่งเขา จะ เป็นตายร้ายดีอย่างไร จะอยู่ได้ไหมนะครับ ก็ยังรักอยู่นะครับแต่รักแบบ แบบคิดถึง คิดถึงหานะครับถ้ากองที่หนึ่งก็แบบรักแบบ ทั่วไปนะครับกองที่สองก็ก็ยังรักแหละนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมา อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้ากองที่สี่เนี่ยก็คือ ก็คือห่างก็คือห่างนะครับกองที่สามก็ไม่ไม่แล้วนะครับไม่ได้เจอไม่ได้อะไรกันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับใครอยากดูดวงนะครับก็อย่าลืมนะฮะแอดไลน์มาได้นะครับ หนึ่งห้า จี โอ โอ ดี เจ็ด แปด เก้า ค่าครูตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับก็ ทักมาได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ